ข้อสามนะครับ ข้อใดนะครับดูใหญ่นะข้อใดไม่ใช่องค์ประกอบของการสัมมนานะครับ ข้อใดไม่ใช่องค์ประกอบของการสัมมนานะครับ กอไก่วิทยากรขอไข่ผู้ดำเนินรายการ คอควายผู้เข้าร่วมนะครับ งองูผู้สำรวจข้อมูลนะครับ การสัมมนามาดูการสัมมนานะครับการสัมมนา การสัมมนาก็หมายถึงการไปรวบรวมการไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันของ ผู้รู้และผู้เข้าร่วมสัมมนานะครับเป็นการเผยแพร่ความรู้อีกเอ่อองค์ความรู้อีกประเภทหนึ่งนะครับ โจทย์บอกว่าข้อใดไม่ใช่นะครับไม่ใช่องค์ประกอบของข้อมูลนะครับไม่ใช่องค์ประกอบข้อมูล ข้อแรกนะครับข้อแรก กอไก่วิทยากรวิทยากร ในการสัมมนาก็ต้องมีวิทยากรนะครับ ข้อแรกวิทยากรนะครับ ข้อสองเอ่อขอไข่นะครับผู้ดำเนินการนะผู้ดำเนินการนะ ผู้ดำเนินการก็หมายความก็เป็นก็ถือว่าเป็นวิทยากรคนหนึ่งนะครับ ผู้เข้าร่วมนะผู้เข้าร่วมสัมมนานะครับผู้เข้าร่วมสัมมนานะครับสำหรับผู้สำรวจข้อมูลก็คือผู้ที่ไม่ได้ผู้ที่จัดเก็บข้อมูลที่เมื่อกี้นะผู้จัดเก็บข้อมูลแต่ไม่ได้เข้าร่วมงานสัมมนานะครับไม่ได้เข้าร่วมงานสัมมนาก็จะมีวิทยากรผู้ดำเนินรายการผู้เข้าร่วมสัมมนาจะเป็นลักษณะนี้ที่เป็นองค์ประกอบของการสัมมนานะครับฉะนั้นข้อสามนี้ตอบ งองูนะครับ ผู้สำรวจข้อมูลนะครับ